Hello ใครกำลังคิดอยู่ว่าเย็นนี้จะไปกินอะไรดี เราขอให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัส
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมศิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทเชียงใหม่ใครเคยมากินบุฟเฟ่ที่นี่บ้างคะ
มี
จะบอกว่าโคตรคุ้มเลย เราเพิ่งเคยมางามจนอยากจะบอกต่อเลยค่ะ
ดี
เขามีทุกวันนะ ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มมีดนตรีสดด้วยเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะดูกันดีกว่าว่ามันคุ้มขนาดไหนดูจากขนาดจานก็รู้แล้วล่ะค่ะตักได้เยอะมากบุฟเฟ่เขาคือหลากหลายรับรองว่ามาถึงแล้วเลือกไม่ถูกแน่นอนทางด้านเมนูอาหารเนี่ยก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ
มี มา ลาย ส่วน
รับรองว่ามากินได้แบบไม่มีเบื่อเพราะว่าเมนูไม่ซ้ำเมนูข้าวเมนูซุปก็ว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ
แค่
มีเมนูเส้นอีกข้าวซอยน้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวสปาเกตตี้สปาเกตตี้พริกกระเทียมคือดีงามมากต้องกินซี่โครงบาร์บีคิวอร่อยเหาะห้ามพลาด
ข้าว กิน
มาต่อกันที่เมนูของหวานของเขาค่ะทุกคนนี่คือแค่เดินมาดูเฉยๆโอ้โหของหวานห้าอย่างผลไม้อีกแม่จะเต็มไปไหนใครสาย
ใคร
healthy เขาก็มีสลัดให้เด้อจ้าอันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ
ส่วน
แต่น่ากินมากก็เลยหยิบมาลองชิมทุกอันเลยละกันส่วนตรงนี้จะเป็นที่นั่งโซน
มูฟ
outdoor ของเขานะคะ ก็จะมี station ยำทุกคนยำแซ่บยำนัวอร่อยมาก station ปิ้งย่างทะเลค่ะทุกคนโอ้โห
และ
ไม่ไก่กาเลยกุ้งหมึกปูตัวใหญ่มากแถมมีคนปิ้งให้ไปอีกเราแค่เดินออกมาสั่งอะแม่นี่คือผลประกอบการของเราเองนะคะ
แถม และ
เป็นไงล่ะ all you can eat ไหมล่ะโคตรเยอะรอช้านะคะ
ไม่
ถึงเขาจะไม่จับเวลาเราก็มาเริ่มกินกันดีกว่าอาหารทะเลดีงามมากกุ้งหวานปูหวานน้ำจิ้มแซ่บส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยก็มีที่เราชอบเยอะมากเลยนะคะ
อาหาร ส่วน
ไม่รู้จะแนะนำยังไงเพราะมันอร่อยไปหมดทางด้านของหวานเราแนะนำเป็นพานาคอตต้ากับเค้กช็อกโกแลตค่ะ
ทาง
love มากทั้งหมดนี้แค่
ทาง
สี่ร้อยเก้าเก้าปิดท้ายด้วยไอศครีมโบราณซ่าๆอีกคนละแท่งมื้อนี้ทั้งอิ่มและอร่อยแนะนำทุกคนมากๆว่างแวะมาชิมกันนะคะ
ปิด มือ วง
ไปก่อนละ bye